สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมโครงการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และติดตามผลงานตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดกาญจนบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมแควน้อย ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายบัณฑิต พรหมทอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในการประชุมโครงการประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และติดตามผลงานตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนางวชิราภรณ์ น้อยยม ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต แปด กาญจนบุรี นายอนุทองดีประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี นายอภิสิทธิ์จันเต็ม ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรี นางกัลยาเขียวเปลื้อง ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรี นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรีและสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมการประชุม จังหวัดกาญจนบุรีโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาคีภาคสื่อสารมวลชนจึงได้จัดทำโครงการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและติดตามผลงานตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดกาญจนบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ชี้แจงข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงในประเด็นที่สื่อมวลชนหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้ความสนใจ การรับฟังปัญหาอันเกิดจากการดำเนินตามนโยบายของรัฐบาลโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดกาญจนบุรีที่อาจมีผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเสริมสร้างความโปร่งใสในการบริหารงานของหน่วยงานในจังหวัดกาญจนบุรี มุ่งเน้นประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางราชการให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีได้รับทราบโดยให้สื่อมวลชนเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางสื่อแขนงต่างๆในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยในที่ประชุมหน่วยงานส่วนราชการต่างๆนำเสนอในที่ประชุมในประเด็นเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย ปฏิทินท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งพายซับบอร์ด รายการ The Route เก้าสิบเจ็ด อำเภอไทรโยค งานวิ่ง Night Run รันมันการ ณ สนามข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี อีกทั้งประเด็นด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมในประเด็นการชี้แจงข้อกำหนดการถ่ายภาพ และเครื่องแต่งกาย ช่างภาพในงานรัฐพิธี กิจกรรมการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ สี่ถึงห้า และ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชี้แจงขั้นตอนพิธีการพลีกรรม ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ พิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ พิธีเวียนเทียนสมโภชพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด